คนถามว่าแต่งงานวันที่เท่าไหร่แบบฟันธงเลยวันที่สิบเก้ามกรานะครับบางคนถามว่าป้าแจ๋วมีหลานแล้วก็เหมือนหลานผมแบบสดๆร้อนๆเลยหลังจากทิกเกอร์นี่คือหลานป้าแจ๋วเลยนะครับแล้วก็ส่วนถามว่า เราจะพัฒนาในด้านแบบมี baby ไหมนะครับอ่า
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของคู่รักอย่างสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะกับทางด้านของหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของป้าแจ๋วนั่นเองค่ะที่ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีใจที่สุดค่ะเมื่อคุณหมอนะคะโทรมาแจ้งผลตรวจนิฟกับโครโมโซมค่ะคุณหมอเนี่ยบอกว่ามีความเสี่ยงต่ำนะคะไม่มีความผิดปกติใดๆเลยน้องเนี่ยแข็งแรงดีค่ะและคุณหมอก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายนะคะหลังจากที่มีความวิตกกังวลค่ะวันนี้ดีใจมากจนน้ำตาไหลเบบีตัวน้อยรักตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้านะคะโดยงานนี้คุณผู้ชมทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของป้าแจ๋วนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่าดีใจสุดๆสุขภาพแข็งแรงนะคะเราจะได้หลานชายงื้อมีการทายเพศกันแพรวบอกว่าผู้หญิงยุ้ยบอกว่าผู้ชายฉันเลยเสียให้แกสองลังค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้เองเนี่ยทางด้านของหนุ่มซันวงศธรค่ะก็ตอบแล้วนะคะว่าหลังจากที่แต่งงานกับสาวแพรวพราวแสงทองค่ะในวันที่สิบเก้ามกราคมปีหน้านะคะทั้งคู่เนี่ยจะมีเบบีเลยไหมนะคะหลังจากที่เห็นทางด้านของป้าแจ๋วเนี่ยมีเบบีแล้วนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้เนี่ยนะคะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรจะตอบว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
คนถามว่าแต่งงานวันที่เท่าไหร่แบบฟันธงเลยวันที่สิบเก้ามกรานะครับบางคนถามว่าป้าแจ๋วมีหลานแล้วก็เหมือนหลานผมแบบสดๆร้อนๆเลยหลังจากทิกเกอร์นี่คือหลานป้าแจ๋วเลยนะครับแล้วก็ส่วนถามว่า เราจะพัฒนาในด้านแบบมี baby ไหมนะครับอ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมคิดว่านะตอนนี้ผมมีความสุข กับนาริตะโตเกียวแล้วก็กับครอบครัวที่เราได้อยู่กันเนี่ยมากๆเลยแต่มันก็เป็นลูกชายคนเดียวมันต้องมีอยู่แล้วล่ะแต่
ก็มีอยู่แล้วแหละ
แต่แต่เอาไว้ รอติดตามทุกคน
รอติดตามดีกว่า
เราเราขอทำงานทำงานขายของให้ทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้น
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่หนุ่มซันวงศธรนะคะได้มีการตอบคำถามดังกล่าวแล้วก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะคะบางก็บอกค่ะว่าไม่เป็นไรค่ะแต่รอดูน้องแฝดนะคะบางก็บอกค่ะว่าแต่งแต่งน่ารักคู่นี้รอเลี้ยงซันน้อยแพรวพราวน้อยอยู่นะคะบางก็บอกนะคะว่าอยากเห็นซันน้อยคงจะน่ารักน่าดูและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของ FC แฟนคลับนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าอยากเห็นแพรวพราวน้อยซันน้อยกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะส่วนงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ